แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบสนใจให้นิดนิดแต่
เฌอปรางนี่เป็นเออทำไปทำไมถึงเป็นคนที่เหมือนไม่ใช่ผู้หญิงอะคนที่จับงูได้นะครับ
อ่า
ชอบงูค่ะ
คน
ชอบงู
ชอบงู ไม่กลัวอะไรทุกอย่างเลยใช่ไหมอืม
อะแล้วอย่างแมลงสาบอ่ะเราสามารถจับทั้งเป็นทั้งตายได้หมดเลยไหมอย่างเช่นมันบินมาเราสามารถจับแล้วกินได้เลยไหม
ค่ะ ได้ค่ะ โอ้ บินนี่ค่อนข้างจะจับยากนิดนึงแต่ถ้ามันอยู่ตามพื้นเนี่ยเรายังยังยังแบบต้อนมันเข้ามุมเราจับได้ค่ะ
คุณสามารถต้อนแมงสาบเข้ามุม
พี่เชอเร็วเลยอ่ะมันมันมันหนีเราก็แบบโอเคก็ก็ต้อนมันเข้ามุมแล้วก็จะจับ
ไหนอะไหนอะไม่เห็นอะ
นี่แหละครับ
มันชื่อภาษาอังกฤษ
ชื่อภาษาอังกฤษของมันก็คือเขาเรียกอะไรอะ legless lizard นะฮะ
ลิซ่าก็มา
เอ้ยน่ารักเหมือนงูเลยอ่ะ ก่อน
ฝาเลยครับ
นะ
ใครร้องไห้
สิ
<laughs>